Nothing now, it's all gonna be good.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minnie CHILL วันนี้ Minnie CHILL ได้เตรียมตัว <laughs> กลับบ้านนะครับผม ซึ่งบ้านเราก็อยู่ใต้ ตอนนี้เราก็ได้แวะถ่ายรูปเล่นกันครับ ที่ทะเลนะครับผม นู่นครับทะเลครับผมทุกคนดูครับ สวยงามครับผม เอาละครับก็หาดที่เราอยู่นะครับ คือหาดทุ่งวัวแล่นนะครับผมจังหวัดชุมพรนะครับผม ก็สวยงามครับผม น้ำใสใส อยากให้เพื่อนๆในห้องหรือคนที่รู้จักมาได้เยี่ยมชมบรรยากาศนี้นะครับผม ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เพลงเดียวคงไม่สะใจ อีกเพลงสักหน่อยละกัน
หน้าคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ที่จำได้ดีว่าในตอนนั้นบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกัน จะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไง แฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง สุดท้ายแล้วเป็นไง แฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง เย้ ไหนๆผมก็ร้องเพลงแล้ว เต้นหน่อยแล้วกัน อะฮิฮิฮิ
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าไปเฮ
ខមេតំព្រួតខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួតខិតមកខិจิมตระខមេសំត្រាវខនួនខរុំជុំខបេវសបរុំខ។
ได้เวลามื้อเที่ยง ก็มื้อนี้นี่ที่เรามากินที่ทะเลนะครับ ก็เป็นไก่ย่างนะครับผม เป็นไก่ย่างที่อร่อยมาก คือแบบว่า ทางกรอบๆเหนียวคือแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงอะครับ อร่อยมากๆ เดี๋ยวผมกินให้ดู ความเนียนละอุ่น ฟิน อร่อย
อร่อยอร่อย
ไปสัมภาษณ์แม่ทรายกับน้องสมัยกันเลยครับผมทุกคน
ก็นะครับผมตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปถามแม่ทรายดีกว่าครับว่าบรรยากาศอาหารรสชาติเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมแม่ทรายสวัสดีครับ เอาละ
I just wanna kiss you baby ขอ I miss you baby.
ครับไหนบอกหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงครับ วันนี้ที่มาแล้วก็บอกอาหารที่กินนะครับ
ได้บรรยากาศมาก อร่อยมาก ไก่ย่างไหมคะ ส้มตำ <laughs> อร่อยมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเราไปถามน้องบ้างนะครับ น้องสมายนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม น้องสมายสวัสดีครับ
ฉันมีเธอ
ไหนบอกหน่อยครับ รู้สึกไงครับที่มาวันนี้
ไม่รู้
อร่อยไหมครับ สิ่งที่กินอยู่อะ
ไม่รู้
โอเคครับผมขอบคุณมากมาก
น้องพูดแต่ไม่รู้
อะไรนะครับ
น้องสาวพูดแต่ไม่รู้
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ก็นะครับผมจบไปที่เรียบร้อยนะครับฝากทุกๆคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ Minnie CHILL
ก่อนจะจากกันนะครับ ทางเราก็มี วิวสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมไปดูกันเลยครับ